พ่อพงจะพามาดูอีลอกหางควายนะครับ ที่บ้านพ่อพงครับ นี่นะครับท่านผู้ชมคืออีลอกหางควายครับ ที่พ่อพงได้มาปลูกไว้สองปีแล้วนะครับ จะเข้าปีที่สามพ่อพงซื้อเป็นหัวมานะครับ ต้นนี้ต้นสูงมากครับ ต้นใหญ่ที่สุด เพราะว่าพ่อพงเอาหัวใหญ่ปลูกเลย ไม่ได้มีการผ่านะครับ หัวที่พ่อพงซื้อมาพ่อพงก็เอามาผ่าเห็นไหมครับนี่ อันนี้คือผ่าหัวจะได้ต้นเล็กครับ แต่เราจะได้จำนวนต้นเยอะครับ มันยังจะไม่เป็นดอกนะสำหรับที่ผ่าหัวนะครับนี่ครับ อันนี้ที่ผ่าหัวนะครับ มันก็จะเป็นต้นแล้วก็มีใบออกมาแบบนี้ อันนี้คือที่ผ่าหัวนะครับนี่ครับท่านผู้ชม ส่วนที่ปลูกเป็นหัวเลยก็จะได้เป็นลำขึ้นมาแล้วก็จะมีดอกเลยนะครับนี่ครับ ดอกนี่เราก็สามารถเอาไว้ขยายพันธุ์ได้นะท่านผู้ชมนี่อีลอกหางควายนะครับ ซึ่งเป็นลำที่ใหญ่มากนะครับ อันนี้มีหนอนมากินด้วยท่านผู้ชมนี่ครับหนอนมากินดอกมัน เราจะเอาเมล็ดนะครับ อันนี้